สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวจุ้ย สุรชัยวิถีบ้านนาครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้ครับ อยู่สวน หลังจากที่ฝนตกสองสามมื้อ พาพี่น้องเข้าสวนครับ มื้อนี้พาบอลลี่ ศรีสนม พาน้องบอลลี่มาเบิ่งหน่อไม้ เดี๋ยวนำหาก่อนไปใส่ละคน สวัสดีพี่น้องทาง YouTube นะเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ กำลังหัดเฮ็ดครับพี่น้อง นี่เอาตัวนี้ก่อนนี่ นี่ครับ กิมซุงครับพี่น้อง เราจะไปแกงใส่เขียด แต่ว่าเขียดเฮาบ่ทันได้ไปเงี้ยงเลยครับ นี่กิมซุง
ไปเงี้ยงมื้อใดล่ะเขียด
สับทั้งพี่ทั้งพี่ สับจากข้างเทิงลงล่าง เออ
ไปหาเขียดแล้วนะ
อุ้ย มด
ไปหาเขียดอยู่แล้วล่ะ
มด มด มด
มดครับ มียายหนุ่ยบอกมดครับ สับเข้าไปเลิกๆเลยพี่น้อง เอาบอลลี่คือบ่สับ ฮะ
ย่านมด
บอลลี่ย่านมด เบิ่งพี่น้องน้ำ อันนี้หน้าโคกเลยครับ เราได้กี่หน่อแล้วบอลลี่
หนึ่งหน่อ สองหน่อ
สองหน่อแล้วใช่ไหม ต้นนั้นมีไหม
นี่ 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 นี่
บอลลี่มาถือคู่ไป
นี่ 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 นี่
มาถือคู่ไป
รอยเขาขาสูน
ไม่สำคัญต้น
จะเอาแดดมาเนี่ย มันจะอยู่ไหน
เออ เออ หมดกัด
โอ้ ดาวคนหมดไปนี่คน ครับ ตำๆเลยปะ
จับบ่เป็น
คนสับเป็นมัวแต่ถ่ายรูปไว้ถ่ายคลิปอยู่ครับ
โอ้ย
คือสูง
แก่แล้ว
ไง
อย่างงัด อย่างงัด
มันบ่เข้า
งัดทางงัดทางงัดทางงัด
ได้สักนี้เองนะ
เออ มันบ่เข้า
เอา มันคือฝนตกแต่ยายบอลลี่
ไป
ฝน
โอเคครับ
ฝนลิน
มา มา ถือมาครับผม
นี่มันกำลังออก
ฝนลินนะ ฝนลิน
ปกติขันมันซุ่มครับ ขันหน้าฝนนี่สิได้กินตลอดครับพี่น้อง ไผ่กิมซุง
เออ เออ เออ
<laughs> มีหยังครับบอลลี่เป็นหยัง
กัด
ไปเบิ่งก้อพุ่น สำรวจต่อไปครับ นี่แหละครับ สวนเฮา มื้อนี้ไปสำรวจดอกกระเจียวครับ แต่ว่ากระเจียวบ่ทันออกเด้อ คันออกผมสิได้ถ่ายคลิปลง YouTube ให้พี่น้องเบิ่งกัน
มันแก่แล้วเอาอยู่บ่
เอาสับออกโลด
อีมันคือ
สับออกแต่ว่าเอายอดมัน
อันนี้มันคือหญ้าเอาเนี่ย
หักเอา
อย่าไปจับ อย่าไปจับ มันสิติด เออ นั่นละ
เก็บเอา
เก็บเอาจะได้
บอยมาเก็บ
มันจังได เก็บแม่
พี่น้อง
เออเออเออ
อันนี้แก่แล้วครับแต่ว่า
เฮ้ย
ต้นมันหลายเขาก็เลยบ่อยากจง โอ้เออเออ กัดหัวเฮาเว้ย โอ้ได้พอแกงเลยครับตอนนี้ซีนอพี่น้องไปแกงใส่จิ้งหรีด แกงใส่จิ้งหรีดครับเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ยั่วๆเลยพี่น้อง ผู้ใดจะไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่ต่างประเทศก็ขึ้นฮอดบ้านแน่นอนล่ะครับ แกงหน่อไม้ใส่อีหลีดเว้ยบ่อยากพรรณนา นี่ครับสวนบ่าวจุ้ยเองครับ อันนี้ฟังถึงไปซับหน่อไม้นะครับเป็นของอา อันนี้ผมปลูกปลาไว้ครับพี่น้องมี ไม้ปลาหลายชนิดนะครับบ่ว่าจะเป็นพะยุง ย่างหน้า แค่หน้านะครับ หลายๆไม้มะฮอกกานี่ก็มีนะครับ มีหอดต้นบกใหญ่ พาพี่น้องไปเอาอีกก่อนหนึ่ง บ่มีขากล้องเลยพี่น้องมันก็เลยสั่นในจังหน่อย ครับอันนี้โคกน้องหน้าครับปลูกหญ้าให้งัวครับ นี่ครับเข้ามาหอดอีกกอหนึ่งเดียวพี่น้อง นี่มาเบิ่งครับ
เห็นบ่
โอ้ยหมดขึ้นเหนียวแท้
เตรียมบ่เขา
เชื่อมบ่เขาลูกซับบ่เป็ด
มาสิทับเองมาหน่อยนี่ นะ
เชื่อมบ่เขาซับบ่เป็นเลย เอาเลยเอาเลย
เอครับ กิมซุ่งกิมซุ่ง
นี่ เออ เออ
นี่ครับวิธีการซับหน่อไม้
เออ เอาออกมา
ไปเสียบยังจึกจึก
ง่ายมาซับเองเป็นหยังเยอะล่ะ
ไว้กะจีซับเองเลยเนาะ เอาพนักงานถือ
นักโพด
เสียมกันนะเอา ไปพี่น้อง มื้อนี้ ได้พ่อแกงแล้วครับ1 2 3 4เดี๋ยวหานอครับพี่น้อง มื้อแรกจีแกงใส่อีหลีดครับ พอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
นี่ก่อน